สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ <laughs> ว่าง เดี๋ยวจะทำคลิปรัวๆเลย โอเคค่ะมื้อนี้ไออันนี้ไปใส่หมวกมานะคะ เพราะว่ารู้สึก ให้มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง <laughs> แต่เสื้อผ้ายังใส่ตัวเดิมอืมมื้อนี้สิมาพาไปเบิ่งว่าครบรอบแต่งงานเนี่ยเพิ่นได้ของขวัญอะไรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ แล้วก็อยากรู้ว่า เวลาเราได้ของขวัญแต่งงานเนี่ย เราควรดีใจใช่ไหมคะไปไปเบิ่งพาไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ยังทาดานี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือของขวัญครบรอบแต่งงานของพวกเรานะคะ อันนี้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าท่านได้แต่ใดมา อันนี้นะคะ เป็นของขวัญจากพ่อพี่ไม้ค่ะ แกซื้อให้พวกฝนตั้งแต่ตั้งแต่เดือนมีนาไม่ใช่เดือน อันนี้เดือนมีนาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตอนนั้นพวกฝนยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ คือแบบแกบอกว่า ฉันรู้แล้ว ว่าครบรอบแต่งงานของพวกยูเนี่ยจะซื้ออะไรให้ เราคือแบบว่ามันยังยังห่างไกลจากวันครบรอบแต่งงานของพวกเรานะคะ ตอนนั้นนะ แต่ว่าพ่อนี่แบบเอ่อรู้ก่อนละ <laughs> คิดไว้ก่อนละ ก็คือซื้อโทรทัศน์ใหม่ให้พวกฝนพี่น้อง เครื่องนี้ก็ประมาณห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นหาได้มั้งเครื่องนี้ ก็จะเป็นเหมือนกับน่าจะเป็นอัปเดตรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วมั้ง เพราะว่าจริงๆทีวีพวกฝนก็มีนะ เออ ทีวีพวกเราก็มี แต่ว่าพวกฝนก็ไม่ค่อยได้ใส่นะไม่ค่อยได้ใส่ทีวีพวกปันใด แต่ว่าเอ่อพี่ไม้อะใส่ผู้เดียวฝนไม่เคยใส่บัดที่นี่แกก็มีจมบ้างอะเพราะว่าโทรทัศน์สมัยนี้เนาะพี่น้องไม่ได้แตกต่างจากเทคโนโลยีเหมือนพวกคอมพิวเตอร์คืออีหยังเลยนะ ถ้าสมมติว่าเครื่องมันเก่าแล้วมันก็มันบ่อัปเดต การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตการเล่นหันเล่นนี่มันก็บ่ไม่เสถียรภาพอ่ะบางทีมันก็บ่เล่นให้จังซี่นะมันต้องเหมือนกับต้องซื้อใหม่เรื่อยๆเนาะโอ้โหใครเป็นคนคิดใครเป็นคนผลิตนะเนี่ย คือแบบบางทีเราก็อยากใส่อหย่างที่แบบใช้ไปนานๆนะเนาะแต่บ่ได้ในสมัยนี้เนาะยุคสมัยมันเปลี่ยนไป อืม นี่แหละค่ะ ของขวัญครบรอบแต่งงานของพวกฝนกับพี่ไม้พ่อซื้อให้ล่วงหน้านะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็เลยแบบ ดีใจก็ต้องดีใจเนาะผู้เฒ่าให้ เรื่องของเรื่องบ่แม่นหยังดอกค่ะ เพราะว่าแกก็ซื้อให้แกให้เจ้าของเครื่องหนึ่งค่ะ แล้วแกก็จะให้พี่ไม้ไปติดตั้งให้ แล้วก็เวลาเล่นจังซี่เนาะเออบ่ติบ่ติผู้เฒ่าได้เฮาบ่ทันได้เฒ่าเฮาก็บ่รู้เรื่องนะ ทุกคนฝนน่ะเปิดทีวีไม่เป็นนะคะว่าทีวีสมัยเนี้ยรู้สึกว่ามัน เปิดยากเหลือเกิน <laughs> ซึ่งฝนก็บ่บ่ค่อยได้อันนั้นส่วนมากฝนก็ใช้ iPad ค่ะ ทีวีนี่ฝนแทบจะไม่เคยจับเลย เนาะ ก็เลยนี่แหละแกก็ซื้อมาให้พี่ใหม่พี่ใหม่เครื่องนึงของแกเครื่องนึง แล้วพอพี่พี่ไม้ใช้งานเป็น ก็ให้ไปติดตั้งให้แกแล้วเดี๋ยว วันเสาร์นี่ก็สิไปบ้านพ่อ ไปบ้านพ่อ เออและที่สำคัญนะคะ เอ่อ วัน ศุกร์ก็สิไปบ้านแม่แกนะคะ เดี๋ยวได้เจอกันแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนฉีดยากันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เออ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ อยากจะบอก โอเคค่ะ นี่ค่ะ คือของขวัญของพวกฝนนะคะ เครื่องนี้ก็คือ ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ อันนี้ ห้าสิบห้า นิ้ว เครื่องเก่าของพวกฝนก็ ห้าสิบห้า นิ้วค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็น รุ่นเก่าแล้วนะคะ ก็ใหญ่อยู่นะ เนี่ย ห้าสิบห้า นิ้ว แต่ว่าไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวตัวไม้เนี่ยพี่น้อง ตัวไม้เนี่ย มันเล็กมาก มันเล็กมากเลยอ่ะ เดี๋ยวสิฝนสิให้เบิ่งนะคะ ระหว่างเครื่องเล็ก ไอ้เครื่องเนี่ย เครื่องไม้อ่ะห้าสิบห้า นิ้วเท่ากันเนี่ย ว่าเทคโนโลยีเขาไปถึงไหนแล้วแบบว่า โอ้โห มันแตกต่างกันมากเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือแบบว่า <laughs> อันนี้อาจจะเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายของฝน เดี๋ยวว่างๆมันจะมารีวิวนะคะ อันนี้คือแบบ ว้าย เนี่ย ไอ้ ดูนะคะ มันก็หนาอยู่ได้ มันมันก็มีความหนานะ เนี่ยมันก็หนาอยู่นะ อันนี้คือเครื่องเก่านะคะ นี่ อันนี้เครื่องนี้สิเอาไปให้ เอ่อลูกแม่เลี้ยงนะคะ เพราะว่าบ้านเขาเล่นเกมอะค่ะ เอาไปให้เขา เขาจะได้ต่อเกมต่อยังเล่นนะสำหรับคนเล่นเกมนะคะ แล้วมาดูเครื่องนี้นะคะ นี่อันใหม่พี่น้อง เบิ้งมันบางขนาดใด บางมาก บางมาก คือแบบสมัยเนี้ย โอ้โห เทคโนโลยีเนาะ อันนี้ฝนยกกับพี่ไม้ได้สบายเลย คือแบบมันแตกต่างกันมาก นี่พี่ไม้ซื้อ อุปกรณ์เนี่ยค่ะ มาประกอบอย่างเงี้ย ประกอบ ยังแกยังทำไม่เสร็จเห็นไหมเนี่ย ยังติดตั้งอะไรไม่เสร็จ เนี่ย อันนี้เป็นวิตามินฝนนะ เห็นบ่ อันนี้เราก็ คือแบบเฮาอยู่ถ้าเฮาสมมติว่าเฮาอยู่ครัวเนาะพี่น้องเฮาอยู่ครัวเห็นบ่เฮาก็หันหน้า หันหน้าเข้าครัวเนี่ยนั่งเบิ่งโทรทัศน์หรือถ้าเฮาอันอยู่อัน โซฟาอืมเฮาอยู่โซฟาจังซี่ฝั่งนี้ เฮาก็ดันดันตัวนี้ได้นะแกออกแบบมาดันไปเบิ่งฝั่งนี้ได้จังซี่นะ อ่าเนี่ย โอเคค่ะ ปัจที่นี่ <laughs> มาเบิ่งของขวัญที่ปีใหม่ให้ฝนได้บัดนี้พี่น้อง ตะดา ลา อุ้ยหนักหนักหนัก นี่ อุ๊บ อุ๊บ เป็น เครื่องทำ เค้กใช่ไหม ทำคุกกี้ทำได้หลายอย่าง อืม พี่น้อง ปกติแล้วไอ้ครบรอบวันเกิดแกไอ้ไม่ใช่วันเกิดครบรอบแต่งงานนะคะ ปกติครบรอบแต่งงานเนี่ยพี่ใหม่แกเซียน ซื้อ ปูอลาสก้าให้ฝนเพราะว่า <laughs> ฝนชอบของกิน แกบอกว่าอยากอยากให้อะไรที่มันแตกต่าง ก็เลยซื้อไอ้นี่มาให้ เครื่องนี้น่าจะสี่ร้อยกว่ามั้งที่แกบอกสี่ร้อยกว่าดอลค่ะ ก็แบบ คนนั้นต้องแกล้งแบบดีใจนะทุกคนโอ้ยดีอะไรอ่ะ <laughs> ดีใจจริงๆแบบว่า คือแบบว่าเฮาบ่เฮ็ดฝนบ่ได้เฮ็ดฝนบ่มักกินของหวานพอปานใดเนาะอันนี้มันต้องเอามาทำแบบว่านี่ไหมมีทำขนมทำคุกกี้แต่แกก็บอกว่าเฮาสามารถซื้อ อุปกรณ์เพิ่มมาทำเนี้ยทำไอ้ ก๋วยเตี๋ยวทำนู่นทำนี่ได้ได้ได้อีกเงี้ยโอ้ก็คือก็คือสิดีแหละอืม แต่ว่าอันนี้คือแกบอกว่าอันนี้ซื้อให้ฝนเพื่อแบบว่าเพื่อฝนอยากเฮ็ด อ่า ทำคุกกี้ทำ ก๋วยเตี๋ยวทำอะไรแล้วแต่ฝนอยากจะทำแกแกอยากซื้อให้แกบอกว่านอกเหนือจากอาหารที่จะซื้อให้ฝนน่ะก็คือไอ้ <laughs> มีการถามว่าแล้วไอ้พวกปูอลาสก้าหรือว่าของกินอย่างอื่นยังได้อยู่ไหมแกบอกได้ <laughs> แกแค่อยากเพิ่มตัวนี้มาให้ซื่อๆค่ะ โอเคค่ะก็ สงสัยจะต้องไปหัดทำไอ้เส้นนี่แหละค่ะแต่ถามว่าพวกไอ้เฮ็ดขนมหวานเนี่ยฝนเฮ็ดเป็นนะฝนทำเป็นแทบจะทุกอย่างสมัยก่อนฝนมาอยู่นี่ใหม่ๆอ่าตั้งแต่ยังอ่าน ยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษเฮาเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งในรายการเฮ็ดขนมเฮ็ดอาหารสิเบิ่งตามเขาจนสามารถไปห้างไป ไปหยิบมาได้อะโดยที่เรายังไม่รู้ว่า ไอ้ สินค้าตัวนั้นเขาเอิ้นเอิ้นว่าหยังหั้นนะเบิ่งไปแล้วเฮ็ด แล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่ใหม่เป็นคนมักกินของหวานค่ะ กินแล้วเป็นคนแบบกินแล้วหยุดตัวเองไม่ได้ อืม กินเฮ็ดหลายปานใดก็กินกินกินเหมือนเค้กก้อนใหญ่ๆเงี้ยเขาชอบกินช็อกโกแลตเค้ก เพิ่นเฮ็ดให้เนี่ยพี่น้องตักกินตักกินตักกินเหมือนเขาชอบของหวานแล้วเขาหยุดไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่า ผมก็เลยเลิกเฮ็ดของหวานไปเลยตอนนะเฮ็ดหยังมาเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับบ่แม่นว่ากินปกติคือคนอื่นแบบว่าหั่นชิ้นเล็ก ๆ มากินแบบว่า เป็นอาทิตย์เป็นหยังคือแบบมาชิ้นใหญ่ฉันก็จะจ้วงกินแบบว่าจนเบิดนี่สินะ มันรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพของแกผมก็เลย เลิกทำขนมหวานไปเลย ตอนนั้นค่ะผมก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างแหละ ที่เราเก็บในลังไว้อะนะตั้งแต่ สมัยอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ โอเค ก็คงจะมาเริ่มทำไอ้นี่กันใหม่ โอ้นี่ไงมี ด้านเนี้ย ซื้ออุปกรณ์เพิ่มมาเฮ็ดทันเฮ็ดนี่ สงสัยจะเริ่มทำแบบว่า ถ้าเป็นเฮ็ดเซตเฮ็ดเส้นนี่ก็คือสิเฮ็ดเส้นแบบเพื่อสุขภาพ ถ้าเฮ็ดอีหยังก็สิเอามาเฮ็ดแบบว่าอาหารเพื่อสุขภาพให้แกละกันเนาะ นี่แหละค่ะ เป็น ของที่แกให้มา และเดี๋ยวผมจะ อ่าปูอลาสก้าเดี๋ยวจะไปเอาวันนี้อาจจะเอาไอ้ เขาเรียกอะไร ทุเรียนทุเรียนแช่แข็ง เอามาหลายๆดนๆเด้ไอ้วันสำคัญเนี่ย มันไม่ใช่มีปีหนึ่งมีหนหนึ่งเราต้อง เราต้องจัดไปนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดพ่อพ่อกับแม่เลี้ยงให้มานะคะ ซื้อทั้งโทรทัศน์ให้ซื้อทั้งการ์ดให้ ก็ทำไอ้นี่ให้ฝนด้วย เป็นโบสถ์ที่พวกฝนไปแต่งงานค่ะ แม่แกทำแกเฮ็ดให้ค่ะ เป็นรูปโบสถ์ที่ฝนกับพี่ไม้แต่งงาน แล้วก็เป็นภาพแบบว่ามีหิมะด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเดือนมีนาเนาะก็หิมะก็หลายเนาะครบรอบแต่งงานเนี่ย น่ารักพ่อ ชอบแล้วก็เขียนการ์ดให้เรา ให้ละเบ้อ ฝนให้อีกแล้ว <laughs> ซึ้งซึ้งเป็นคนที่แบบว่า จริงๆอะเป็นคนไม่ได้ยึดติดกับของขวัญต่างๆได้พี่น้องของขวัญเนี่ยบ่ได้มี บ่ได้มีความสำคัญอย่างสำหรับฝนนะฝนจะเป็นคนที่อินกับอะไรที่แบบเป็นการ์ดมากกว่านะ อีอย่างที่คนเขาเขียนออกมาจากใจเขาอะนะ เราอ่านแล้วเราก็จะซึ้งมากแล้วมัน ชอบแบบนี้มากกว่า เมื่อก่อนพี่ไมค์ก็บ่เข้าใจนะ แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เดี๋ยวนี้แกก็เริ่มเข้าใจ แกก็ต้องเขียนการ์ดแบบซึ้งๆนะ เอ่อเมื่อก่อนนะแกเข้าใจว่าซื้อของขวัญให้แล้วเราจะรู้สึกดีใจแล้วตื่นเต้นอะไรเงี้ย แต่จริงๆฝนกับอินกับ กับไอ้ การ์ดมากกว่าประมาณเนี้ยอืม พวกพ่อพวกแม่ก็จะเขียนการ์ดให้ อืม มันก็อินนะ มันก็ซึ้งใจอะนะ อันนี้แบบมัน มันอยู่ในใจเราเราอ่านแล้วมันก็ซึ้งไปตลอดจริงๆนะ โอเคค่ะบ่มีอย่างค่ะ คลิปนี้ก็คือมารีวิวของ ของขวัญในครบรอบวันแต่งงานให้ดูนะคะ เพราะว่า เอออย่าว่าเพิ่นอวดเด้อพี่น้องบ่มีหยังเพิ่นบ่มีแนวเฮ็ดคลิปค่ะมันก็เลย นี่แหละมี เฮ็ดคลิปออกมาสู่เบิ่งซื่อๆค่ะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำอะไร <laughs> ทำไมประกอบทีวี
Yeah.
นิวทีวี โอ้โหทรงผมใหม่เมียตัดให้นะคะ ของฟรีก็ประมาณนี้แหละค่ะ Hi handsome.
Hey, beautiful.
It was impossible to talk to him about the general thing. A law.